ถ้าเป็นอย่างนี้ไปเรื่อยๆอะค่ะตัวนัทเองก็คงจะแบบ burnout ทั้งที่เราก็แบบ
อ๋อ
ชอบในงานเนี้ยค่ะ
หัวหน้าเราเป็น Mr. Welcome อะค่ะ คือเรียกว่ายินดีต้อนรับทุกเรื่องนะคะ ทั้งในเรื่องของงานในเรื่องของคำติคำชมรับทุกเรื่อง
ก็ยกนิ้วโป้งให้เขาแล้วก็บอกว่าหนูเชื่อว่าพี่ทำได้ค่ะอย่างเงี้ย เคยลองดูไหมคะ
อาจารย์คะเดี๋ยวนี้ช่วงนี้งานหายากนะ
เปิดโอกาสให้หัวหน้าเขาได้รับรู้นะครับเพราะว่าบางครั้งหัวหน้าก็อาจจะไม่รู้ว่าเขาไม่รู้อะไร
กลับมาพบกับช่วงจับเข่าเล่าเคสกันนะคะ มาฟังคำถามคำตอบแบบสั้นๆนะคะ ก่อนที่เราจะก้าวเข้าสู่ช่วงหลักของเราก็คือช่วงจับเข่าเม้าท์นายค่ะ มากันเลยค่ะคำถาม
โดนแย่งผลงานครับทำให้เสียเครดิตสมควรรายงานเจ้าของบริษัทไหมครับ
โอ้ เป็นคำถามที่น่าสนใจนะคะ แล้วพี่ชูเชื่อว่าหลายๆคนก็น่าจะเจอกับสถานการณ์แบบนี้เช่นเดียวกันค่ะ ถามว่าควรจะรายงานผู้บังคับบัญชาระดับสูงขึ้นไป หรือว่าควรจะรายงานเจ้าของกิจการไหม พี่ว่าขั้นต้นเนี่ยลองคุยกันก่อนดีไหมคะ ว่าทำไมจึงเกิดเหตุการณ์นั้นขึ้นกับคู่กรณีของเรา ไม่ว่าจะเป็นเพื่อน ไม่ว่าจะเป็นหัวหน้างานนะคะ ว่าเอ๊ะเกิดอะไรขึ้น เขาลืมไปหรือเปล่านะคะ แล้วก็ ทำความเข้าใจกันตรงนั้นแต่สำคัญที่สุดนะคะ ถ้าหากว่าการเทคเครดิตนั้นอาจจะก่อให้เกิดผลเสียหายกับงานของทางบริษัทเนี่ยพี่เชื่อว่าก็อาจจะเป็นอีกช่องทางนึงนะคะ ที่เราควรจะ มีการสื่อสารให้ผู้ใหญ่ได้รับทราบ แต่อย่างไรก็ตามแนะนำให้คุยกันก่อนนะคะ เพราะว่าอาจจะมีความไม่ตั้งใจหรือความพลั้งเผลอที่เกิดขึ้น ทำงานด้วยกันอยู่ในองค์กรบางทีก็ประคับประคองความรู้สึกกันนะคะ แล้วก็ลองสื่อสารกันเพื่อความเข้าใจที่ถูกต้องค่ะ ก็ประมาณนี้นะคะสำหรับเคสนี้ค่ะ
พบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับวันนี้เราก็จะมีสายหน้าใหม่นะครับที่เอาปัญหาหัวหน้าลูกน้องมาพูดคุยกันนะครับแล้วก็ตอนนี้ก็อยู่ในสายแล้วนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับชื่อน้องอะไรครับ
เรียกว่านัทก็ได้ค่ะ
สวัสดีค่ะน้องนัท
อ๋อเลย สวัสดีครับน้องนัทนะครับวันนี้น้องนัทมีอะไรจะมาเล่าให้พวกเราฟังครับ
ค่ะก็ ถ้าของนัทเองอะค่ะนัท เป็น QA specialist ค่ะพี่บีเป็นมาสักประมาณ5ปีค่ะ ตอนนี้จริงๆก็ชอบงานที่ทำอยู่แล้วมากๆนะคะแต่ว่า
ครับ
ก็มีปัญหาขึ้นมาค่ะว่าหัวหน้าค่ะเขาแบบใจดีเกินไปบางทีเราได้ทำ
อืม
ไม่ใช่หน้าที่ของเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะจุดเนี้ยก็อาจจะทำให้เราแบบรู้สึก burnout ขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าเราทำเยอะมากจริงๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม สงสัยหัวหน้าอยากให้น้องนัดเก่งขึ้นมากๆก็เลยบอกว่ารับงานมาเต็มไปหมดเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
เขาอยากดึงศักยภาพของน้องออกมาเยอะๆค่ะ
ตัวอย่างอย่างเงี้ยค่ะก็อย่างเช่นแบบว่ามีฝ่ายการตลาดเขาโทรมาอย่างเงี้ยค่ะให้ช่วยทำรายงานวิเคราะห์คู่แข่งให้หน่อยหัวหน้าเขาก็รับปากเลยค่ะแล้วเขาก็แบบ
อืม
เห็นว่านัทน่าจะทำได้เพราะนัทแบบเก่งภาษาอังกฤษอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยให้นัทช่วยทำ
อื
อืมอืมอืม
มอืม
แล้วหัวหน้าเขาลงมาช่วยเราแล้วไหมคะ
เออไม่ได้มีค่ะแต่ว่าจริงๆถ้าเราแบบปฏิเสธไปอย่างเงี้ยค่ะเขาก็คงจะต้องทำเองแล้วแหละอะไรเงี้ยค่ะเป็นเชิงแบบ
อืม
อื
น้อยใจนะก็เลยแบบโอเคงั้นนัทเองก็ได้อะไรเงี้ย
ม
อื
ค่ะ
อืมนัทเคยบอกพี่เขาว่าสู้ๆนะคะพี่
ม <laughs>
มีอะไรเต็มที่เลยค่ะพี่มีอะไรให้หนูช่วยบอกนะคะ นะนัทก็ยกนิ้วโป้งให้เขาแล้วก็บอกว่าหนูเชื่อว่าพี่ทำได้ค่ะอย่างเงี้ย เคยลองดูไหมคะ
อาจารย์คะเดี๋ยวนี้ช่วงนี้งานหายากนะ
อ๋อโอเคงั้นกลับมาเรื่องของเราดีกว่าค่ะนัท
ต้องถามงี้ค่ะว่าหัวหน้าเขามอบหมายงานแบบนี้ให้คนอื่นด้วยไหม หรือว่าเป็นที่น้องนัทคนเดียว
เออหรือเป็นน้องนัทเป็นตำบลกระสุนตกอย่างเดียวหรือว่าจริงๆกระสุนก็ตกหลายๆตำบลนะ
อืม
ในลูกน้องหลายๆคนของเขาอะครับ
คือจริงๆเขาก็ assign ให้คนอื่นทำเหมือนกันค่ะแต่ว่าคนอื่นก็งานล้นมือมากๆเหมือนกันไม่รู้จะปฏิเสธเขายังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
อืมอืม
แต่ว่าตัวเราเองก็จะไม่ไหว
ถ้าให้พี่ชูแนะนำอะนะคะก่อนอื่นเลยเนี่ยก็คงต้องบอกว่าอยากให้มองมันเป็นโอกาสนะคะอยากให้มองเป็นโอกาสข้อที่หนึ่งเลยคือมี mindset ว่ามันคือ opportunity ที่ดีที่หัวหน้าเขาอาจจะเห็นว่าเรามีความรู้ความสามารถที่จะทำได้เพราะแอบได้ยินว่าเรามีทักษะภาษาอังกฤษด้วยเนาะซึ่งก็น่าจะเป็นอีกหนึ่ง skill ที่สำคัญสำหรับการทำงานในยุคปัจจุบันนะคะให้มองจากตรงนั้นก่อนแต่คราวนี้จะบริหารจัดการอย่างไรแหมเราก็คงไม่ได้อยู่ในทุ่งหญ้าลาเวนเดอร์เนาะทำงานเหนื่อยขนาดนั้นทุกวันก็คงเป็นไปไม่ได้พี่ชุนแนะนำว่าเราอาจจะต้อง เรียกว่าอะไรคะรู้จักจัดลำดับก่อนหลังและความสำคัญของตัวชิ้นงานก่อนนะคะแล้วสื่อสารกลับกับพี่เขาว่างานที่อยากจะให้ทำขอบคุณมากที่มอบหมายงานให้นะคะแต่ว่าตอนนี้หน้างานของนัทมีอยู่ทั้งหมด10เรื่องค่ะพี่ นะคะเรื่องไหนที่พี่คิดว่ามันเป็นลำดับที่สำคัญมากแล้วก็มี positive impact นะคะหรือเป็น
อืม
priority ที่จะต้องทำก่อนของทีมเราอยากขอความแนะนำจากพี่เขาก่อนเราจะได้จัดลำดับสำคัญก่อนหลังได้ว่าเราควรจะไปลงเวลากับตรงไหนเพราะแน่นอนเราก็มีเวลาเท่ากับคนอื่นเนาะคนนึงก็มี24ชั่วโมงแต่ว่าเราก็คงไม่ทำงาน24ชั่วโมงถูกไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยเราคงจะต้องรู้ว่าอะไรสำคัญต้องทำก่อนสำคัญแล้วก็เร่งด่วนและมีผลต่อ เป้าหมายขององค์กรนะคะมีผลต่อสิ่งที่เราได้ตกลงกับทางองค์กรไว้ว่าเราจะส่งมอบอะไรส่วนอะไรที่เป็นงานสร้างเสริมกิจกรรมพิเศษประสบการณ์ชีวิตของเราก็ต้องคุยกับหัวหน้าเนาะพวก
อืม ครับ
งานที่เป็นงาน creativity หรืองานที่เขาเรียกงานงอกอะไรอย่างเงี้ยนะคะถ้ามันมีงอกเข้ามาเราก็อาจจะต้องคุยกับหัวหน้าว่าอันเนี้ยขอจัดเป็นลำดับความสำคัญขั้นต่อมาได้ไหมหรือบางงานมันอาจจะเข้ามาแบบแทรกแซงจริงๆแต่ว่ามันกลายเป็นงานสำคัญขึ้นมา เราก็จะได้บอกกับพี่เขาได้ว่าตอนนี้เรามีงานซึ่งเราถูกจัดลำดับความสำคัญก่อนไว้แล้วแต่มีงานนี้ซึ่งสำคัญกว่าเพราะฉะนั้นขออนุญาตปรับลำดับของการทำงานเพื่อส่งมอบน้องนัทเองเป็นคนมีความสามารถอยู่แล้วเพียงแต่เราอาจจะต้องมีวิธีการหรือกระบวนการในการเขาเรียกลำดับความคาดหวังจากหัวหน้าด้วย
อืม อืม
เราก็จะทำงานด้วยความสบายใจมากขึ้นขณะเดียวกันก็เป็นโอกาสในการที่เราจะแสดงผลงานด้วยเพราะว่าพี่คิดว่าเวลาหัวหน้างานเขามอบงานให้น้องคนใดคนหนึ่งด้วยความมั่นใจหมายความว่าเขาก็อยากจะส่งเสริมให้น้องคนนั้นมีผลงานแล้วก็ในอนาคตข้างหน้าหรือเมื่อมีโอกาสดีๆที่มันเข้ามาเขาก็จะได้สามารถนำเสนอเราหรือเราก็จะได้มีโอกาสในการที่
อืม
ได้มีผลงานเป็นที่ประจักษ์กับ
ครับ
ผู้ใหญ่นะคะอันนี้ก็น่าจะเป็นมุมมองที่อยากฝากให้น้องนัทลองไปประยุกต์ใช้ค่ะ
อืม แนะนำว่าอย่าเรียนภาษาอื่นเพิ่มนะครับนัท ถ้าน้องเรียนจีนกลางน้องเรียนฝรั่งเศสนี่ น้องจะงานงอกขึ้นอีกนะครับนะแนะนำว่าหยุดที่ภาษาอังกฤษพอนะครับหยอกหยอกหยอกนะครับให้ AI มาทำงานแทนเรานะครับนัทก็สำหรับอาจารย์นะครับก็อยากจะฝากไว้ว่าอันที่หนึ่งคือการที่เรา มีหัวหน้าที่อาจจะเรียกว่าเป็น people pleaser ก็คือเป็นหัวหน้าที่เป็น Mr. and Mrs. Yes นะครับก็คือ
อืมอืม
yes ไว้ก่อนนะก็คืออาจจะเป็นคนดีนะครับคนดีดีเกินไปนะครับในการที่แบบว่าอยากจะมีส่วนร่วมเนาะอะไรรับผิดชอบอาจจะด้วยว่า
อืม อืม ค่ะ ค่ะ
stage ของธุรกิจเราอาจจะมีเรื่องที่ต้องสะสางจัดการเยอะอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็เข้าใจหัวหน้านะครับเนาะทีนี้ต้องบอกนัดครับว่าข่าวดีก็คือว่าการที่เราเป็นคนที่
ค่ะ
พร้อมรับ โอกาสหรืองานใหม่ๆเนี่ยมันเป็นส่วนหนึ่งของ growth mindset นะครับการทำงานเพิ่มเนี่ยมันเป็นส่วนหนึ่งที่ตรงกับการฝึกให้ตัวเองเป็น mastery ซึ่งเป็น angle หนึ่งของ growth mindset นะครับเนาะอันนึงที่อาจารย์คิดว่านัดอาจจะคุยกับหัวหน้าได้ก็คืออาจจะลองหาเวลาส่วนตัวแล้วก็คุยว่า
อืม
หัวหน้าคะ career aspiration ของนัดเนี่ยจริงหนูอยากโตเป็นอะไรนะครับนะถ้าหนูอยากโตเป็นสายภาษาหนูก็ไล่เก็บให้ครบหัวหน้าก็โอเคงานต่างประเทศต่างชาติต่างดาวก็มาที่หนูเลยค่ะนะเดี๋ยวหนูรวบตึงให้เลยนะครับหนูรับจบให้ทักษะเรื่องภาษาเนี่ยมันอาจจะไม่ได้เป็น ส่วนหนึ่งของ career aspiration ของน้องนะครับก็จะมีการคุยว่าแล้วจริงน้องเห็นตัวเองในอนาคต2ปี3ปีอยากโตเป็นอะไรแล้วrequire ทักษะอะไรนะครับแล้วก็อยากจะให้หัวหน้ามอบหมายงานที่มันเกี่ยวกับทักษะที่น้องได้ฝึกแล้วหนูจะเติบโตในหน้าที่การงานไปด้วยอันนี้ก็น่าจะทำให้win-win หัวหน้าก็ ได้โกยงานที่มันตรงกับ ความสามารถหรือทักษะที่อยากฝึกขึ้นไปด้วย
อืม ค่ะ
นี้ดีไหมคะ
ได้เลยค่ะก็จริงๆนัทเองก็จะพยายาม เรียกว่ามีความกล้าขึ้นมากแล้วกันค่ะในการที่จะสื่อสารสิ่งที่เราอยากที่จะบอกเขาตรงๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อื
ก็
อืม
ม
จริงๆก็ขอบคุณพี่ๆมากๆเลยนะคะแต่ว่าจริงๆนัทมีเรื่องอีกเรื่องหนึ่งค่ะที่อยากจะปรึกษาพี่ๆอะค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะเรื่องนั้นคือ
<laughs> เป็นพี่หัวหน้าคนเดิมเลยค่ะ
ค่ะ
ว่า คือเวลามีปัญหากับแผนกอื่นอะไรเงี้ยค่ะหัวหน้าเขาก็จะไม่ได้เหมือนแบบอยู่ข้างเราขนาดนั้นอะไรเงี้ยค่ะมีครั้งหนึ่งฝ่ายผลิตเขาก็มาเหมือนแจ้งว่าเราแบบตรวจสอบผิดพลาดอะไรเงี้ยค่ะแต่ว่าจริงๆเราก็ทำตาม
อืม
SOP ทุกอย่างเลยค่ะ แต่หัวหน้านัดก็กลับไปบอกเขาว่าแบบเดี๋ยวคราวหน้าเราแบบจะวัดระมัดระวังมากยิ่งขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะนัทก็เลยรู้สึกว่าแบบ
อืม อืม
โอ้ย โอเค อะไรอย่างเงี้ยค่ะคือรู้สึกว่าแบบเขาแบบว่าไม่ได้อยู่ฝั่งเราเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
อืม
ครับรู้สึกไงครับแล้วนัทรู้สึกไงครับท้อแท้หมดหวังซึมเศร้า เหงาหงอยหรือยังไงครับอารมณ์ของน้องรู้สึกไงครับ
คือแค่รู้สึกว่าแบบถ้าเป็นอย่างนี้ไปเรื่อยๆอะค่ะตัวนัทเองก็คงจะแบบ burnout ทั้งที่เรา
อ๋
อืม
ก็แบบ
อ
ชอบในงานเนี้ยค่ะไม่ว่าจะเป็น
อ
อืม
ในเรื่องของการที่เขาแบบใจดีเกินไปรับงานแผนกอื่นเข้ามาทำหรือว่าการที่เขาไม่ได้แบบอยู่ข้างเราอย่างเงี้ยค่ะ
ืม อื
อืม
ซึ่ง
ม
อืม
นัทก็ไม่แน่ใจว่าถ้าสมมติวันหนึ่งที่นัท burnout แล้วนัท ลาออกจากที่นี่ไปนัทก็ไม่รู้ว่า ตัวนัทเองก็จะไปเจอสถานการณ์แบบนี้กับที่อื่นอีกไหมตัวนัทเองก็ไม่ได้อยากให้ปัญหายังคงอยู่อะค่ะถ้านัทไปคนอื่นก็คงอาจจะเจอแบบเดียวกับที่นัทเจออยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มีโอกาสได้ลองคุยกับหัวหน้าในประเด็นนี้ไหมครับนัท
นัทยังไม่ได้ลองเลยค่ะก็เลยมาปรึกษาพี่ๆก่อน
อืม
อืม
คำแนะนำของพี่คือดื่มลิโพ2ขวดนะครับนะแล้วก็รวบรวมความกล้านะครับขอพาหัวหน้าเข้าห้องเย็นกุมมือหัวหน้าแล้วก็บอกไปเลยว่าพี่คะหนูติดปัญหาเรื่องนี้ค่ะนะครับนะ แบบว่า private session ก็คือมีโอกาสได้คุยนะครับในบางเรื่องแล้วก็ อาจจะต้องเป็น เขาเรียกว่ามันไม่นานเกินไปนักเรื่องนี้มันผ่านมานานๆแล้วมันก็คงแบบแผลตกสะเก็ดแล้วมันก็คงคุยก็คงไม่เหมาะแต่ถ้ามีเหตุการณ์เกิดขึ้นอีกที่ทำให้ น้องรู้สึกน้อยใจรู้สึกว่าเอ๊ะทำไมหัวหน้าไม่เข้าข้างพวกเราเลยอะไรเงี้ยครับก็แนะนำว่าอาจจะเปิดโอกาสให้หัวหน้าเขาได้รับรู้นะครับเพราะว่าบางครั้งหัวหน้าก็อาจจะไม่รู้ว่าเขาไม่รู้อะไร นะครับพี่ชุบมีอะไรเสริมครับ
ค่ะ พี่ถามน้องนัทเพิ่มนิดนึงค่ะเวลาที่หัวหน้าเขาไป เหมือนกับเขาไปขอโทษหน่วยงานอื่นเวลาที่มีคอมเมนต์เข้ามานะคะแล้วเขามาคุยอะไรกับเรายังไงต่อบ้างคะ
ไม่ได้มี action ต่อหลังจาก
โอเค โอเค
ที่เกิดสถานการณ์นี้ขึ้นค่ะ
โอเคพี่ชูคิดว่าอันที่ถ้าเป็นสถานการณ์แบบนี้บางทีหัวหน้าอาจจะไม่ได้ต้องการจะ blame เราเนาะเพียงแต่ว่าหัวหน้าก็อย่างที่น้องนัทเล่ามาตั้งแต่ต้นแล้วค่ะหัวหน้าเราเป็น Mr. Welcome อะค่ะ คือเรียกว่ายินดีต้อนรับทุกเรื่องนะคะทั้งในเรื่องของงานในเรื่องของคำติคำชมรับทุกเรื่องแต่คราวนี้เนี่ยบางทีเขาอาจจะไม่ได้มีอะไรที่เป็น negative feeling กับเราหรือไม่ได้คิดอะไรไม่ดีกับเราก็ได้ซึ่งต้องบอกว่าเขาอาจจะเป็นมนุษย์ที่มี service mind สูงมากก็เป็นไปได้นะคะลดแรงปะทะลดแรงเสียดทานแล้วก็ทำให้ทีมงานเราเนอะดูเหมือนเป็นทีมงานที่คอยช่วยเหลือทีมอื่นเพราะฉะนั้นอันเนี้ยถ้าสมมติว่าเขาไม่ได้มามี เรียกอะไร มีการมาบอกเราว่าเอ้ยเราทำไม่ถูกเราทำไม่ใช่แต่เรารู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่มันติดค้างในความรู้สึกเราพี่ชูแนะนำว่าที่หนึ่งเลยค่ะคืออย่าเพิ่งไปรู้สึก demoral หรือว่าไปแบบรู้สึกท้อใจว่าทำไมหัวหน้าเราเป็นแบบนี้แต่จงใช้โอกาสในการพูดคุยถ้าหัวหน้ามีแบบ one on one คุยกับเราหรือมีนัดการรีวิวการทำงานก็จงใช้โอกาสนะคะ คุยกับพี่เขาว่าพี่จริงๆแล้วเนี่ยวันนั้นที่พี่ไปคุยกับทางสายงาน production น่ะแล้วก็เหมือนเขาที่เขามา blame อ่ะอย่างนี้นะนัดขออธิบายว่ามันเกิดอะไรขึ้นเพราะบางทีการที่พี่เขา ไม่ได้ตอบเนี่ยมันอาจจะเป็นไปได้ว่าพี่เขาไม่มีข้อมูลแล้วเวลาที่เราไม่มีข้อมูลเนี่ยการ acknowledge ปัญหาเนี่ยก็อาจจะเป็น response ที่ดีในเบื้องต้นแต่ถ้าเกิดว่าเขามีข้อมูลเพิ่มเติมมากขึ้นเขาอาจจะไปหาเวลาคุยเองเพราะฉะนั้นเนี่ยหนึ่งคือเราคงใช้ในเรื่องของ เหตุและผลเป็นที่ตั้งนะคะอย่างน้อยพี่ว่าอันนึงที่ทำได้คือนัดก็จะได้เคลียร์ใจตัวเองว่าไม่ใช่ว่าเราทำงานไม่ได้มาตรฐานนะคะสองคือเราก็บริหารบริบทของความคาดหวังได้อย่างถูกต้องหรือถ้าพี่เขาคาดหวังอะไรเรามากกว่านี้เราก็จะได้รู้ตรงนั้นเลยนะคะเพราะฉะนั้นสองเรื่องที่น้องนัทถามเนี่ยพี่ชูว่าต้องเป็นเรื่องของการกำหนดความคาดหวังที่ชัดเจนไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความสำคัญก่อนหลังในงานที่ท่วมท้นกับสองลักษณะของคุณภาพงานหรือว่าผลการของการทำงานของเราด้วยว่าหัวหน้าต้องรับรู้ข้อเท็จจริงก่อนส่วนหัวหน้าจะ handle กับบุคคลภายนอกอย่างไรอันนั้นอาจจะเป็นเรื่องที่หัวหน้าต้องไปจัดการนะคะอย่างนี้ปุ๊บเนี่ยพี่ว่าในสภาวะจิตใจของเราก็อาจจะ เบาขึ้นดีขึ้นและเข้าใจมันมากขึ้นนะคะ
ได้เลยค่ะขอบคุณนะคะ
ครับ
พอดีแบบหนักใจมากค่ะแบบไม่รู้จะแบบ พูดหรือว่าสื่อสารกับเขายังไงแต่ว่าวันนี้ก็ได้วิธีมาจากพี่ๆคิดว่าเดี๋ยวจะลองนำไปใช้ดูค่ะ
ก็อยากให้สุดท้ายอยากให้น้องนัทรู้สึกว่าโชคดีที่ยังมีหัวหน้านะครับทุกคนหัวหน้าก็เป็นคนเนาะ nobody perfect แล้วก็บางครั้งถ้าเราสามารถที่จะสะท้อนหัวหน้าแบบให้เกียรตินะครับบางครั้งเขาก็จะแบบว่าตระหนักตัวเองได้มากขึ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการอย่างที่คำแนะนำที่พี่ชูบอกคือจัดลำดับ ว่าอันไหนสำคัญก่อนสำคัญหลังจัดคิวใหม่
ค่ะ
หัวหน้ารับเผือกร้อนมาเนี่ยช่วยบอกหนูหน่อยว่าอันไหนมันร้อนกว่ากันนะคะแล้วก็อันที่สองคือเข้าใจอารมณ์ว่านัดอยากให้หัวหน้าเราเนี่ยมีแบบ
ค่ะ
เป็นชนเผ่าสปาร์ตันเขามาบ่นแผนกเราถ้ามันไม่ใช่หัวหน้าก็ไฟแทนฉันไปเลยนะครับนะแต่โลกของการทำงานเป็นจริงบางทีมันจะมีหลายปัจจัยนะครับนะก็
ค่ะ ค่ะ
เข้าใจหัวหน้าด้วยนะครับ
ได้เลยค่ะขอบคุณมากค่ะ
ครับ ครับ
ค่ะ
ครับโชคดีที่ยังมีหัวหน้าครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ ก็ฝากไว้สำหรับหัวหน้าหลายๆแผนกนะครับวันนี้เราก็ตอบคำถามลูกน้องไปแต่ว่าคนที่เป็นหัวหน้าเองเวลาที่แบบว่าแผนกอื่นมาติลูกน้องของเราอาจจะต้องทำการ fact finding เหมือนที่พี่ชูบอกก่อนว่าเอ๊ะมันจริงไหมนะกระทั่งที่ลูกทีมเราเนี่ยก็ทำตาม SOP แล้วมันมีอะไรบิดเบือนหรือมันเปลี่ยนไปกว่า requirement เดิมหรือเปล่านะครับนะบางทีก็จะได้ทำให้ลูกน้องในทีมเราเนี่ยเขารู้สึกไม่
ค่ะ ค่ะ
demotivate นะครับว่าหัวหน้าเอาใจแต่แผนกอื่นไม่ดูแลลูกน้องเลยนะครับ
ค่ะก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกคนเช่นเคยนะคะแล้วกลับมาพบกันใหม่นะคะกับจับเข่าเม้าท์นายค่ะ guideline สำหรับหัวหน้าพาลูกน้องสู่ความสำเร็จนะคะวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ บางคนมาทำงานแต่บางคนมาทำไม
ปามปาม อุ้ยฉันไม่ไหวนะ อันนี้ฉันไม่ได้
ดูคลิปจบแล้วนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเพื่อให้ท่านไม่พลาดคลิปความรู้ดีๆในตอนต่อไปนะครับขอให้ทุกคนมีความสุขกับรายการจับเข่าเม้าท์นายครับ